ประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน ใครได้บ้าง เช็คยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยานะครับผมให้กับทางเรานะครับเป็นจำนวน 5,000 บาทนะครับระยะเวลา 3 เดือนนะครับรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็น 15,000 บาทนะครับเทียบเท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผู้ประกันตนนะครับตามมาตรา 33 นะครับถ้าเกิดว่าตกงานนะครับผมจะได้รับเงินเยียวยาหรือว่าเงินชดเชยนะครับจากทางประกันสังคมนะครับอยู่ที่ 62% ของอัตราเงินเดือนนะครับหรือจะมีอัตราส่วนแตกต่างกันตามเงื่อนไขนะครับ ซึ่งในบางกรณีนะครับถ้าหากว่าผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับได้รับเงินเดือนนะครับน้อยกว่า 8,100 บาท ถ้าในกรณีที่มีการตกงานนะครับจะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมเนี่ยต่ำกว่า 5,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับผมการได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมเนี่ยจะมีมูลค่าที่น้อยกว่าของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ทางประกันสังคมนะครับผมก็เลยได้มีการยื่นเรื่องนะครับผมกับกระทรวงการคลังนะครับเพื่อให้มีการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยานะครับกลุ่มของผู้ประกันตนนะครับที่ได้รับเงินเยียวยาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับให้ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนหรือ 15,000 บาทเทียบเท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันครับ ทั้งนี้นะครับผมทางประกันสังคมยังยื่นเรื่องนะครับของเงินชดเชยหรือว่าเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็จะเป็นกลุ่มตกหล่นนะครับก็คือกลุ่มนี้นะครับผมจะเข้าสู่ระบบของประกันสังคมเนี่ยในระยะเวลาไม่ถึง 6 เดือนนะครับถ้าเกิดว่าตกงานในช่วง 6 เดือนนั้นนะครับทำให้ไม่มีสิทธิ์นะครับผมที่จะได้รับเงินเยียวยาจากทางประกันสังคมและถ้าเกิดว่าในช่วง 6 เดือนนั้นนะครับผมเป็นช่วงที่ปิดรับสมัครหรือว่าปิดลงทะเบียนของโครงการเราไม่ทิ้งกันพอดีนะครับทำให้คนกลุ่มนี้นะครับไม่สามารถได้รับเงินเยียวยาจากทางทั้งประกันสังคมแล้วก็ทางโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับผมทางครม.นะครับได้มีการอนุมัตินะครับผมจ่ายเงินเยียวยานะครับให้กับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ทั้ง 2 กลุ่มที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมจะเป็นกลุ่มของผู้ประกันตนนะครับผมที่ได้รับเงินเยียวยาต่อเดือนเนี่ยไม่ถึง 5,000 บาทนะครับก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมานะครับผมให้ถึง 5,000 บาทนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้รับเงินเยียวยาเนี่ยอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็จะได้เพิ่มมาอีก 1,200 บาทเป็น 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ กลุ่มที่2นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือผู้ประกันตนนะครับผมในระบบประกันสังคมที่อยู่ในระบบประกันสังคมน้อยกว่า 6 เดือนนะครับแล้วก็มีการตกงานนะครับผมหลังจากตัวโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยปิดลงทะเบียนหรือว่าปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้คนกลุ่มนี้นะครับผมไม่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยจากทั้งระบบประกันสังคมแล้วก็โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งทั้ง 2 กลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยจากทางประกันสังคมมาตรา 33 นะครับอยู่ที่เดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นเงินเนี่ยทั้งหมด 15,000 บาทนะครับ ครับผมในส่วนของขั้นตอนหรือว่าวิธีในการเช็คสิทธิ์นะครับว่าตัวประกันสังคมหรือว่าตัวสิทธิตัวเนี้ยเราสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่า หรือว่าได้รับเงินวันไหนนะครับก็จะมีช่องทางในการเช็คเนี่ยทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับมีทั้งระบบออนไลน์ แล้วก็การโทรไปเช็คที่สำนักงานนะครับ ช่องทางแรกนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ จะเป็นการเช็คนะครับผมผ่านทางเว็บไซต์นะครับของทางประกันสังคมนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คนะครับผมจะมีด้วยกันเนี่ยอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็คือให้ทางเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ทางเว็บไซต์ของทางตัวประกันสังคมนะครับ แล้วก็ให้กรอกรหัสนะครับผมกรอกเลขบัตรประชาชน แล้วก็รหัสนะผมล็อกอินเข้าสู่ระบบของตัวเรานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกหัวข้อนะครับ ตรวจสอบนะครับคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมระบบเนี่ยก็จะแจ้งยอดเงิน แล้วก็วันที่อนุมัติสิทธิ์ของเรามานะครับผมช่องทางที่2นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นการเช็คนะครับผ่านตัวโปรแกรมแอปพลิเคชันนะครับ SSO Connect Mobile ครับซึ่งการเช็คผ่านทางแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีขั้นตอนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือให้ทางเพื่อนๆนะครับผมดาวน์โหลดตัวโปรแกรม SSO Connect Mobile ตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play นะครับแล้วก็ iOS นะครับขั้นตอนที่2นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับโดยเป็นการกรอกเลขบัตรประชาชน แล้วก็กรอกรหัส ID หรือว่ารหัส password ของเราลงไปนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับผมก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับกดปุ่มการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับหลังจากเรากดปุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่4นะครับผมก็หน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับทางระบบเนี่ยก็จะแจ้งนะครับว่าเราเนี่ยได้รับเงินเยียวยาเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินวันไหนนะครับ ช่องทางที่3นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็เป็นการโทรเข้าไปสอบถามนะครับที่สำนักงานประกันสังคมนะครับช่องทางการติดต่อทางโซเชียลมีเดียหรือว่า Facebook นะครับหรือว่าทางเรานะครับสามารถเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ช่องทางหลักนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถตรวจสอบนะครับผมกับทางประกันสังคมนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาจำนวนเท่าไหร่ หรือว่าได้รับวันไหนนะครับครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองเช็ค หรือว่าลองประสานงานแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างใต้คลิปนี้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ